เออ นี่ เห็ดนี่เขาหากันให้ฟัก
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่นำผมสิงห์แชนแนลอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจสิไปหาอาหารป่าครับ ส่วนสิเป็นหยังกะหลายท่านก็คงสิเห็นแล้วครับ อยู่หน้าปกคลิปเฮา เห็นหน้าต้นคลิปมาแล้ว ก็คือไปหาเห็ดครับมื้อนี้ ออกจากบ้านประมาณตี 5 ครึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศฟ้ายังสลัวๆ เด้ พระอาทิตย์บ่ทันขึ้นอยู่ อ่ะ ฝากติดตามครับพี่น้อง เอาเวลาเช้าๆ มาเบิ่งครับ ตอนเช้าเฮา นี่ครับ นี่ก็เป็นรอยเขตต่อต่างตำบลเนาะ ฝั่งหนึ่งคอนกรีต ฝั่งหนึ่งลาดยาง ไป เดินทางครับพี่น้อง บ่ไกลปานใดมื้อนี้ประมาณ 20 กิโลครับ ก็ไกลเติบเนาะ 20 กิโลนี่เนาะ ไปครับ ตามล่าหาเห็ดมื้อนี้ ฝากติดตามครับ จวด ภาพบรรยากาศข้างทางครับทุกท่าน นี่ครับ วิวก็สิประมาณนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้านาเนาะ ก็สิมีข้าวเขียวขจีนะครับ มา เดินทางครับพี่น้อง นี่ครับ ถึงแน่นอนแล้วครับ ป่าเก็บเห็ดเฮาเอง ทางเข้าก็สิประมาณนี้ครับ เดินทางอีกบ่ไกลครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ป่าเก็บเห็ดเรา นี่ครับ ป่าดงดิบนะครับนี่ <laughs> อากาศชื้นๆ นะครับ เพราะหน้าฝน นี่ สู้หน้าตาเนี่ย <laughs> อ่ะ พี่น้องครับ ฝากติดตามเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง อีกแรงเชียร์แรงใจครับ อีกท่านหนึ่งครับ อีกช่องหนึ่งเนาะ เอ้า จักสิได้บ่ได้ครับ ผมก็มานำเขาซื่อดอก ตั้งใจมาสิมาถ่ายคลิปนั่นแหละ บ่เก่งคือเพิ่นครับ ไป นี่ ได้นี่แหละครับพี่น้อง
อ่ะ ไปพี่น้องคนนี้
สวัสดีครับ
อ่ะ ทีมงานที่เราครับ ทีมงานสิงห์แชนแนล หรือว่าแจงจังปังเขาเก่าแล้วไป มื้อสองครับมื้อนี้ เข้าไปเลยบ่ ไปครับ บ่ฮู้ว่าสิมาบ่มามื้อนี้ คิดว่าได้แล้วแน่นอนล่ะ แต่ว่าเห็ดที่เราต้องการบ่ฮู้ว่าเราสิได้บ่ได้ ไปครับ เดินทาง เจอแล้วครับ เห็ด เห็ดอีหยังน้อยเนาะ
สำหรับผมเห็ดบางชนิดก็บ่ค่อยฮู้จักปานใดนะครับนะว่ามันกินได้บ่ได้นะ อาศัยเก็บเอาไปก่อนครับ แล้วก็ไปเลือกเอาที่บ้าน เพราะว่ามันจะมีคนที่เขารู้ว่าเห็ดอะไรกินได้ไม่ได้ครับ ไป เดินทางต่อไปพี่น้อง นี่ครับ เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ เห็ด
บางเห็ดเคยกินครับ แต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อมัน อาศัยว่าเก็บเอาไปก่อนครับ เดี๋ยวจั่งเลือกกันใหม่ครับ นี่
สามดอก
เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
เจอแล้วครับ
ดอกนี้ไง
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านครับ
เออ นี่ครับ ดอกมันเปื่อยแล้ว
เห็ดถ่านก็ถือว่าออกหลายครับ
งาม
กินก็แซ่บคือกันครับ
โอเคครับ
โอ้ย นี่เขาไข่ดอก
เจอหม่องนี้สองสามดอกครับ
เห็ดไค
มันจุ่มเลย
ไหนล่ะเห็ดไค เห็ดไค นี่ครับ
เออ เห็ดทีเด็ดครับ เห็ดที่เขาหากัน เห็ดฟัก
อันนี้เห็ดไคนะครับ เขาเรียกว่าเห็ดไค นี่
อันนี้แม่นบ่นี่ จุ่มมันนี่
ถือว่าเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่เขาตามหากันหลายครับ แหม รสชาติมันแซ่บเลยครับ แต่ว่ามันค่อนข้างสิหายากออกหน่อยครับ
แม่น
เห็ดไค
เห็ดไคดี ดอกน้อย
นี่นะครับ
เห็ดไค
เดี๋ยวเราก็เก็บเรียบครับ
บางบ้านเพิ่นก็เรียกเห็ดเขาไข่นะครับ
เพราะมันหายาก
แต่ละชื่อแต่ละหม่องเพิ่นก็เรียกบ่คือกันครับ ส่วนบ้านพี่น้องเรียกจั่งใดก็เม่นได้ครับ ไป เดินทางอีกคือเก่าครับ
นี่ละ เอาเห็ดเขาไข่อยู่นี่ละ
เออ ก็นี่ละพูด
นี่ดิ
นี่แหละครับ เห็ดไค เออ ไอ้ดอกใหญ่เติบเลยครับนี่
แม่นบ่
นี่ดิ ในตีนในสิงดอกหนึ่งหน่อยๆ โอ้ เละเลย เออ
เขาบ่เอา บ่เอา
เห็ดอีหยังคงเก็บเล่นอยู่ โอ้ เห็ดเขาไข่ หมุนหมดเลย
แต่ซะแล้ว มันเป็นโพรง
เป็นโพรงก็เป็นกินไม่เป็น ดอกนี่หน่อยๆ คนหากินเลยครับ
เห็นแล้วนะ ตัวนี้นี่
มาถือแล้วล่ะ
นี่ ตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งเด้อนี่
โอ้ นี่ก็เห็ดเผิ้ง
นี่
มาเดี๋ยวหมู่หนึ่งสิ
นี่เห็ดเผิ้ง
อ๋อ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง
เขาไข่ดอกหน่อย
พอได้อยู่ครับ
เอาไว้ก่อน
นี่ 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 น่าสิแม่นอยู่คือว่านี่ นั่น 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 แม่นบ่
เออ นี่เขาไข่ตัวนี้
เอาเล็ก
หลายดอกอยู่
เออ งามงามอยู่นี่
เออ นี่
ครับ
ดอกน้อยเอาเนาะ
มันเห็ดบวกบ่ เห็ดบวกน้อย
แล้วซ้ำเนี่ย เขาเคลียร์เขาก็พอ
โอ้ย อยู่ทางบนเลย
เจอแล้วครับ
เออ นี่ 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 นี่ดอกนี่
โอ้ย ข้างล่างก็
ส่วนมากเห็ดนี่เขาก็สามารถเกิดในโพนนะครับนะ ก็สิมีหมู่ มีพรรคพวกเขาครับ หาให้ดีครับ เห็นแล้วก็อย่าฟ้าวรีบไปครับ
โอ้ สีเด้ ผมเนาะ
โอ้ สีละ จูบมัน
นี่ดิ ดอกหนึ่ง
เห็ดเขาไข่ เห็ดไข่บ่
เห็ดไข่
แทงไปข้างล่าง
เออ เขารอแค่แลดินะ นั่นดอกหนึ่ง เก็บไปไหนจริง
เขาก็ยัง เขาจังเคลียร์เนาะ วางเขาเคลียร์
เหมือน เหมือน
นี่ข้างล่างมันหน่อย นี่ครับ ไปเสือมาเลยนี่พวกนี้
เสือลามัน
อยู่
เสือหน่อยนี่ครับ
แบบนี้เนาะ
ครับ ทานมั่ง ถ่าน มีเห็ดหยังตัวนี้
เผิ้ง เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยัง เผิ้งขานกยูง
เห็ดเผิ้งขานกยูง
เห็ดเผิ้งขานกยูงครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งนกยูงนี่แหละ แต่ละบ้านก็เรียกบ่คือกัน
หน่อไม้ไผ่ป่า มีหน่อบ่
มี เต็มอยู่
อ๋อ
หน่อไม้ป่า
เออ
นี่เด้ หน่อ
ไป
นี่
แห้งแห้งตัวนั้น
นี่เด้ เต็มอยู่นี่
หน่อไม้ไผ่ป่าครับ
อยู่ต้นแก่บ่
มีแต่หน่อ หน่อแก่ยากเลยบ่อยากเอา
นั่นมันออกที่ร่องเหลืออยู่ใดแถวนี้
โอ้ย นี่ทานอยู่
เอ๊ะ เอาขึ้นเบิ่งเนี่ย
เจอแล้วครับ เห็ดเผิ้งขานกยูง นี่ครับ ขานกยูง ตัวนี้ดอกใหญ่แน่เด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่แน่เลยครับพี่น้อง
ยังไงเลย มึงมีหมู่อีกบ่
หามา เผื่อมีหมู่ ขอทาอยู่ด้วยนะ
สามดอกเลยเห็ดนี่
เจอนำเพิ่นแล้วครับพี่น้อง เอ้ย เห็ดเผิ้งขานกยูงว่าซั่น อ๋อ เจอนำเพิ่นแล้วครับ ดอกแรก
ผมก็ได้คือกันเด้อครับ
เออ สวยงามครับ ครับ หลังจากที่เราเคลียร์ก็เจออีกดอกหนึ่ง สวยๆ ครับ นี่ครับ เล็กๆ เล็กก็เก็บเอานะครับ เสียดาย <laughs> กำลังสวยเลยครับ ตรงนี้เยอะนะครับ ตรงนี้เยอะ ถ้าเกิดเราเจอดอกนึง มันจะเจอพวกมันเยอะนะครับ นี่ พยายามเขี่ยหาไป อ๋อ อันนี้ โอ้ เสียดาย เขี่ยโดนเล็กแล้ว โอ้ เสียดาย เจอแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้เห็ดผึ้งหรือเปล่า เห็ดผึ้งอะไรไม่รู้ นี่ เจออีกแล้ว สวยๆ เลยครับ พอได้อยู่ครับตรงนี้ อาจจะเจอได้อีกนะครับ เห็ดถ่าน โอ้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้มันแก่ครับ แก่นิดนึง เป็นไรครับ โอ้โห
แถวนี้เห็ดถ่านเยอะนะครับ เห็ดธุรกิจมืดครับ เห็ดถ่าน
อ๋อ อันนี้ เห็ดถ่านครับ เอาเลย ไหนก็เจอแล้ว เอาเลยครับ เจออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งขานกยูง สวยงามครับนี่ เจอแล้วครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
ส่วนเห็ดเผิ้งนี่ มันจะมีหลายแบบนะครับ ดอกงามเลย เห็ดเผิ้งขานกยูง เห็ดเผิ้งแง้ เห็ดเผิ้งนางแห โอ้ เห็ดหลายครับ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้จักคือกันว่า
เจอเห็ดเผิ้งอีกแล้วครับ
มีตัวใดแน่นะ แต่ก็มีหลายครับ
เห็ดเผิ้งครับ สวยงาม ครับ บ่ได้แน่ครับพี่น้อง <laughs> ผมได้บ่หลายปานใด
เจอแล้วครับ เห็ดถ่านครับ ถือว่าป่านี่เห็ดถ่านหลายครับ ดงเห็ดถ่านก็ว่าได้
ไปไปไป
ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเป็นเสียงขัดข้องครับ ได้ฟังบ่ค่อยชัดปานใด <laughs> ขออภัยครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ เห็ดเผิ้งขานกยูงครับ เห็ดอันนี้ เวลาเฮาไปเก็บเห็ด เฮาเห็นในป่านี่ ดอกมันสวยๆ นะครับ <laughs> ดูเลยครับ สวยมากเลยครับ อาจจะมีดอกน้อยดอกใหญ่เด้อครับ อย่าว่ากันเด้อ ได้เห็นแล้วก็อยากเก็บเอากลับบ้านนะครับ บ่อยากเอาไว้ ถ้าเกิดเอาไว้มันก็อาจสิใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับ แต่ว่าเฮาก็เสียดายเนาะ ย้านเฮาบ่ได้ <laughs> คนอื่นบ่เห็นเขาก็เก็บเอาคือเก่าครับ นี่ครับ เห็ดถ่านอีกแล้ว เห็ดถ่านพอได้กินอยู่ครับ หลายเนาะ เดินมาสักพักก็เห็นครับ ถือว่ามีแน่ครับ เห็ดถ่านครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษครับ มันน่าเอิ้นเห็ดผีเบื่อนะครับ <laughs> มันบ่ฮู้จักว่าเห็ดหยังครับ ผมก็บ่ค่อยรู้คือกันครับ เอาตรงๆ คือไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ นี่ครับ มาเก็บเบิ่งนึกว่าแต่เห็ดกินได้ ผมก็ลังเลอยู่ แล้วก็มีลุงที่มานำกัน เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นเห็ดกินเด้ บ่ฮู้จักคือกัน ก็เลยบ่เอาครับ ผมก็เลยทิ้งไว้ ไปครับ เดินทางคือเก่าครับพี่น้อง เห็ดบางชนิดถ้าเกิดว่าเฮาบ่ฮู้จักมันก็อย่าไปเก็บกินนะครับ
อู้ ไหนรังแหล่จริง
ครับ
เอาทิ้งเลยครับ นี่ นี่ นี่
เออ นี่
เห็ดถ่านพาโชคครับ เออ ขามัน
โอ้โห แข็งแรง
โอ้ย หมู่อะ หมู่เป็นเห็ดถ่าน
น่าจะแม่น
อันนี้บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดรังแหล่เลยครับเด้อ เห็ดอีกชนิดหนึ่งที่กินอร่อยครับ เขาหากันหลายกันครับ เห็ดที่กินรสชาติถือว่าดีครับ นี่ เห็ดรังแหล่ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ เป็นหมู่มัน เป็นเพื่อนมันแหละครับ ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกสองดอก เราก็พยายามหาเพื่อนหาหมู่มันครับ นี่ครับ เราก็จะได้เพิ่มมาอีก เห็ดรังแหล่เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าแต่ละบ้านเพิ่นสิเรียกเหมือนกันบ่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ภูมิภาคเนาะ
พอเจอกันแล้ว
มีสองสามดอก
สองดอก
สองดอก
เห็ดหยังก่อน
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน
ดอกโกโก้เลย นี่
ครับ โอ้ พู้นอีกดอกหนึ่งครับ
อันนี้เห็ดเผิ้งหวานนะครับ เหมือนผมบอกแล้วครับว่าเห็ดเผิ้งมันมีหลายหลายแบบนะ
อ้อมโพนอีกบ่ นี่อีกบ่
เห็ดเผิ้งขานกยูง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหยังหลาย แต่ละชื่อครับ อันนี้เห็ดทะลุกินมืดครับ เห็ดถ่านคือเก่านะครับ <laughs> ผมมาแต่เห็ดถ่านนะครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นเขาก็เอาครับ แต่ว่าคันดอกใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ค่อยเอานะครับ เพราะว่าคันเก็บไปอีกสักพักมันก็สิเน่านะ
ดอกใหญ่ครับ
ก็จะเน่า ดอกใหญ่ ครับ
อื้อหือ
หลายเด้เห็ดถ่าน
นี่แหละครับ ใหญ่เลย
เขาก็เลือกเอาแต่ดอกที่สวยครับ
ก็ได้อยู่ครับ เห็ดถ่าน เออ ไปกินกันครับนี่ ทุกคนครับ เจอเห็ดเขาไข่แล้วครับ เห็ดไค เออ
ครับ
เจอแล้วครับ เห็ดไค หรือเห็ดเขาไคแหละครับ เห็ดอันนี้เพิ่นสิมีรสชาติอร่อยครับ กลิ่นเพิ่นจะหอมๆ ในตัวเนี่ย
ครับ สามดอก
แต่ท่านก็คงรู้จักครับ เห็ดไค บางบ้านก็เรียกเห็ดเขาไคครับ
เจออีกแล้ว
บ่ได้มีเสียมคือเพิ่นครับ <laughs> เอาไม้จิ้มเอาแทงเอา นี่ครับ ดอกน้อยๆ กำลังงามๆ ครับ
บ่มีเสียมครับ จะดินสั่งมันนะครับ เรียกมาครับ เจออีกแล้ว
นี่ครับ เจอแล้วครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในเป็นโพนครับ เห็ดเขาไคนะ ถึงเวลาต้องเดินทางกลับแล้วครับ หลายท่านเพิ่นเรียกแล้วครับ นำหาตัวแล้ว นี่สมหน้าเฮา <laughs> โอ้ย คือหยัง <laughs> นี่ครับ
เบิ่งผลงานครับพี่น้อง
ชมผลงานนะครับ นี่ <laughs> ของผมถังน้ำเงินนะครับเด้อ นี่น้อยกว่าหมู่ <laughs> นี่ครับ แต่ละคนมานำกันสี่ท่าน พอได้แกงกินนะครับ ไป ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ฝากทุกท่านเข้ามาติดตามด้วยครับ เห็นคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ยอดวิวก็ขึ้นแน่อยู่เด้ 1,000 2,000 3,000 ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันครับ แรงจูงใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ อ่ะ บ๊ายบายแล้วครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้อง ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปหรือเห็นผ่านตาก็ขอให้เจอสิ่งดีครับ เฮงให้รวยตลอดทั้งปีทั้งชาติครับ ไปครับพี่น้อง จะเจอกันใหม่ครับ จวด